นี่จ้า นี่คือเก็บแค่นิดเดียว <laughs> ไม่เก็บเยอะนะทุกคน ไม่ได้เก็บเยอะนะคะทุกคน เก็บคือมันร่วงลงมาแป๊ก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 ร่วงทั้งวัน <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องปายนี้จะพามาเก็บ ลูกพุทราหรือว่า บ้านๆพุทราบ้านๆนะคะทุกคนนี่ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยนะ นี่ร่วงเต็มเลยเห็นปะ นี่ เดี๋ยวพามาเก็บนี่ต้นนะคะต้นเก่าแก่ต้นไม่รู้กี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะคะ คือมาสร้างบ้านตรงนี้ก็คือมีเลยนะ เนี่ยบ้านตายจะอยู่ตรงเนี้ย หน้าบ้านเลยดูสิ ดูพี่น้องดูจ้า คือดกมาก แล้วก็ร่วงทุกวันนะคะร่วงลงมาเก็บ มันแบบ คือรสชาติอร่อยอะหวานอมเปรี้ยวนะ แบบ คือธรรมชาติอะเนี่ย ดูทุกคนดู นี่ คือดกสุดๆนี่ค่ะ นี่ดู ที่อีสานเรียกว่า หมากทันเด้อพี่น้องหมากทัน นี่แต่ก็เก็บ ที่มันร่วงใหม่ๆนะทุกคน นี่คือร่วงแบบ เพิ่งร่วงตลอดเลยนะก็ร่วงทั้งวันนะ เก็บไปกิน จิ้มพริกเกลือนะโอ้โห อร่อย เห็นไหมร่วงเต็มเลยอะ ร่วงเต็มพื้นเลยเนี่ย ดูลมก็แรงแรงดู นี่คือยังไม่ร่วงแบบว่า เห็นปะ โอ้นี่กำลังกิน นี่ มาบ้านนะทุกคนมาบ้านประมาณมาเมื่อวานนะคะ มา3 วัน 4 วันก็กลับแล้วดู นี่ ดูทุกคน ข้างในจะเป็นอย่างเงี้ยอร่อย เนี่ยดูสิ ดกดก จะเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เลย นี่พาชมค่ะ ดกมาก นู้นนะกินถึงนู่นน่ะ เดือนเมษานู่นแหละทุกคน ดูต้น ต้นเขาก็จะแตกออกแบบนี้แหละทุกคนนะ นี่ตัดไปบ้างนะ เพราะว่า มันจะ กลัวมันจะ เพราะว่าแต่มีสายไฟเห็นไหม ก็ตัดออกไปบ้าง แต่เขาก็แตกขึ้นมาอยู่ดีอ่ะ กลัวมันจะเกาะสายไฟไง ให้ชมก่อน ดู <laughs> ดู ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เนี่ยลูกของเขาจะเป็นแบบนี้เลย ดกดกดกทุกปีนะ ก็คือดกทุกปีอ่ะ เนี่ยช่วงเนี้ยแหละค่ะ ช่วงเดือนธันวา เดือน มกราธันวาเนี่ยนะ จะมีลูกเก็บกินกัน เช้าๆก็จะมี ยาย มาเก็บไป กินนะ มันก็จะร่วงตลอดนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยกำลังกินเลย อร่อย ต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวนั่นแหละ มีต้นเดียวที่กินได้ นอกนั้นมันมีแบบ เป็นหนอนทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่มีหนอนแล้วก็อร่อย ต้นนี้นะ ลูกก็จะประมาณนี้ไม่โตมากนะ ดู ดูทุกคนดู โอ้โห นี่ต่ายปกติต่ายก็มาบ้านไม่เคยได้ทันนะ ไม่ได้ ส่วนมากจะมา สงกรานต์หรือไม่ก็มาแบบ เดือนพฤศจิกาเนี่ยมันยังไม่มีลูกไง เนี่ย อร่อย ต่ำต่ำ ต่ำต่ำ ทุกคน อยู่หน้าบ้านนี่เอง ดูพี่น้องดูบอส ดกมาก ลมก็แรง อร่อยจริง กินแบบนี้เนี่ยอร่อยเลย ร่วง นี่เพิ่งร่วงใหม่ๆ เมื่อเช้ายายก็มาเก็บไปรอบนึงละ นี่เพิ่งร่วงใหม่นะ เก็บไปกินกับพริกเกลืออร่อย ดูสิ ดูทุกคน ลมก็แรงแรง ลมแรงแต่ว่าไม่ค่อยหนาวเนาะ ดูลำต้น อันนู้นคือผักสวนครัวพ่อ มะเขือพริกกำลังปลูก เพิ่งจะได้1 เดือนแต่ว่ามีลูกแล้วนะ มีลูกแล้ว ดอกไม้ด้วย เพิ่งร่วงเนี่ยร่วงใหม่ๆทั้งนั้นเลย โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะเก็บต่อ